เพาะถั่วงอกในโอ่งรายได้ครึ่งแสน ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่อายุ 30 ขึ้นไป เชื่อว่าสมัยเด็กๆที่โรงเรียนต้องเคยสอนให้เพาะถั่วงอก การเพาะถั่วงอกแบบเด็กๆก็ไม่ยากอะไร จานหนึ่งใบ ทิชชู่เปียกน้ำ และก็ถั่วเขียว จำได้ว่าแค่นี้ก็ตื่นเต้น เวลาที่ถั่วเขียวกลายเป็นถั่วงอก เอาไปอวดพ่ออวดแม่กันตามระเบียบ ใครจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว ถั่วงอกที่เราเคยเพาะกันเล่นๆ ก็สามารถเอามาสร้างเป็นอาชีพ มีรายได้ที่ดีเกินคาด ไม่ใช่แค่หลักพัน แต่บางทีถึงหลักหมื่นเฉียดแสนกันเลยทีเดียวค่ะ โดยภาพรวมเว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์มองว่าการเพาะถั่วงอกนั้นมีหลายวิธีตั้งแต่การเพาะในตะกร้า การเพาะในกะละมัง การเพาะแบบ 3 วันตัดขาย ซึ่งก็แล้วแต่เทคนิคการคิดและพลิกแพลงสำคัญคือเรื่องการตลาดที่ก่อนหน้าจะเพาะถั่วงอกก็ต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาไปขายที่ไหน หรือมีพ่อค้ามารับซื้อผลผลิตของเราหรือเปล่า หากตีโจทย์เรื่องนี้ได้วิธีการเพาะที่น่าสนใจและถือเป็นแบบโบราณที่สร้างรายได้ดีเกินคาดคือ การเพาะถั่วงอกในโอ่งค่ะ ที่ใครๆก็ทำได้ไม่ยากอย่างที่คิด ไม่ต้องลงทุนมาก แต่จะทำแล้วประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็อยู่ที่การตลาดและประสบการณ์ของแต่ละคนด้วยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ 1. โอ่งน้ำ 5 ใบ 2. กระสอบข้าวสาร 3. อ่างล้างถั่วงอก 4. สายยาง 5. เมล็ดถั่วเขียว วิธีการเพาะถั่วงอกในโอ่งสูตรโบราณ 1. เลือกซื้อโอ่งขนาดความสูง 1.5 ฟุต กว้าง 1 ฟุต แล้วนำมาเจาะรูขนาดนิ้วก้อย 2 รูที่ก้นโอ่งเพื่อให้น้ำสามารถซึมออกได้ 2. ซื้อเมล็ดถั่วเขียวคัดเกรด A ซึ่งในปัจจุบันราคากิโลกรัมละ 60 บาท แล้วนำเมล็ดถั่วเขียวนั้นเอามาแช่ไว้ในกะละมังประมาณ 5 ชั่วโมง 3. นำเมล็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้ก่อนหน้านั้น มาใส่ไว้ในโอ่งประมาณโอ่งละ 2 กิโลกรัม แล้วคลุมด้วยกระสอบทิ้งเอาไว้ 1 คืน เพื่อให้รากงอกออกมา 4. ให้เอาใบสแกสดมาคลุมไว้ด้านบนเมล็ดถั่วเขียว แล้วเอาไม้ไผ่ขัดไว้ด้านบน 5. หมั่นรดน้ำใส่ในโอ่งวันละ 4 เวลา ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 วัน 6. ดึงไม้ไผ่ที่ขัดไว้ออก แล้วเปิดเอาใบสแกออกด้วยค่ะ ซึ่งจะได้ถั่วเขียวที่มีความขาวอวบ พร้อมที่จะขายได้ทันที ส่วนขั้นตอนการคัดเอาเปลือกถั่วเขียวออกจากถั่วงอกนั้น ก็จะใช้พัดลมขนาดใหญ่เป่า แล้วนำผ้ามุ้งมาปู และนำถั่วงอกมาใส่กระด้ง เพื่อร่อนให้เปลือกถั่วเขียวปลิวออกจากถั่วงอกค่ะ พอคัดได้ถั่วงอกแล้วก็เก็บใส่ถุงชั่งกิโลพร้อมนำไปขายได้ ข้อแนะนำระหว่างการเพาะปลูก 1. เมล็ดพันธุ์ควรเป็นเมล็ดถั่วเขียวผิวมันหรือถั่วเขียวสีดำ 2. การเพาะถั่วงอกในช่วงฤดูหนาวจะต้องเพิ่มระยะเวลาในการเพาะเป็น 4 วัน เพราะในช่วงฤดูหนาวนั้นพืชจะเติบโตช้า 3. หากมีเงินทุนและเพาะถั่วงอกจำนวนมาก ควรซื้อเครื่องปั๊มน้ำพร้อมสายยาง ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 20,000 บาทค่ะ 4. วิธีรดน้ำ ควรที่จะมีตะแกรงพลาสติกรองรับแรงดันที่ไหลตามสายยาง เพื่อป้องกันไม่ให้แรงน้ำเซาะถั่วงอกแตกกระจาย ซึ่งจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของถั่วงอก และทำให้ถั่วงอกนั้นมีลักษณะหงิกๆงอๆ ซึ่งทำให้เสียรูปทรงได้ รายได้จากการเพาะถั่วงอกในโอ่ง ในเบื้องต้นการเพาะถั่วงอกหากมีโอ่งอยู่แล้ว เราเริ่มได้ด้วยเงินไม่เกิน 1,500 บาทสำหรับอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งหากมองในมุมของการเพาะถั่วงอกในโอ่งแล้ว คิดปริมาณโอ่งที่ 40 ใบ จะเก็บผลผลิตได้สัปดาห์ละ 800 กิโลกรัม ราคาขายส่ง 18 บาทต่อกิโลกรัม ราคานั้นขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่ด้วยค่ะสร้างรายได้ต่อสัปดาห์เฉลี่ย 14,000 บาท เฉลี่ยต่อเดือน 57,600 บาท แต่ทั้งนี้ราคาดังกล่าวขึ้นอยู่กับคุณภาพของถั่วงอกด้วย และปริมาณในการผลิตก็สำคัญ รวมถึงราคาของแต่ละพื้นที่และความต้องการใช้สินค้าของแต่ละพื้นที่ ซึ่งก็จะแตกต่างกันออกไปได้ แต่โดยภาพรวมการเพาะถั่วงอกที่ดูเหมือนจะเป็นแค่งานอดิเรก แท้ที่จริงหากมองในเชิงธุรกิจก็สามารถพัฒนาให้เป็นรายได้หลักที่ไม่ยุ่งยาก เพียงแต่ผู้สนใจก่อนจะลงมือทำจริง ควรศึกษาความเป็นไปได้ และทดลองเพาะเริ่มจากทีละน้อย แล้วค่อยขยายปริมาณมากขึ้น ตามความต้องการของตลาดด้วยค่ะ